พาเพื่อนๆมาเก็บกระท้อนหรือเก็บบักต้องกันค่ะ ขนาดร่วงไปเยอะแล้วนะ ต้นเนี้ยเป็นกระท้อนหวานเนาะเป็นพันธุ์ปุยฝ้าย เนื้อหนา ฟู นุ่ม สีอย่างเดียวช่วงนี้ฝนตกทุกคืนลมก็แรงเนาะร่วงทุกวันและพรก็ไม่ได้เดินออกไปตั้งแต่ป่วยตั้งแต่ติดพี่โคจนหายแล้วก็ยังไม่ได้เดินออกไป เมื่อวานถ้าไม่ออกไปคิดว่าจะไปไลฟ์สดนอกสถานที่ก็คงไม่เห็นเนาะนี่ยังเหลือเยอะอยู่นะหลายรุ่นที่สุกก็มีที่แก่ก็มี สนใจแบบไหนเลือกก็เด้อเนี่ยที่พรเก็บแล้วอะลูกเขียวๆพรก็จะทำแกงกะทิ อร่อย ถ้าใครยังไม่เคยกินแกงกระท้อนลองดูเด้อหรือจะเอาไปแปรรูปเป็นกระท้อนแช่อิ่มเป็นกระท้อนทรงเครื่อง กระท้อนดองหรือจะทำอย่างอื่นได้หมดจะเอาไปตำก็ได้ตำกระท้อนก็อร่อยเนาะใส่กุ้งแห้งซะหน่อย อร่อยเหาะอย่าบอกใครเลย มาเด้อมาเก็บเอาเด้อไม้มีพร้อมอยู่ข้างต้นและเลือกเอาจะเอาลูกไหน เลือกเก็บได้ตามสบายเลยค่ะรับรองมาบ้านพรมีผลไม้ให้กินเยอะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีแต่มีแต่ผลไม้บ้านๆเนาะเราคนบ้านๆก็มีแต่ของบ้านๆดูสิวันนี้ฟ้าใสตั้งแต่เช้าอ่ะไม่เช้าแล้วแหละสายๆแล้ว เช้าก็มัวแต่เว้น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 ไปบ้านโน้นบ้านนี้จะออกไปเอาบ้านนี้เด้งมาจะไปเอาทางนี้เด้งมาอีกละไม่ได้ออกไปสักทีนึงมานะคะทุกคน มาเก็บเอาดื้อบักต้องค่ะบักต้องบักต้องสดสดจากต้นเลือกเอาตามความพอใจเลือกแบบไหนเก็บเอาเลยเก็บเอาโลดเยอะแยะมากมายก่ายกองยังไงก็กินไม่หมดนี่พรเก็บมาซะเยอะเลยเห็นลูกนั้นก็สวยเห็นลูกนี้ก็สวยสอยพักเดียวแหละสอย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 อย่างกันในเพลงเลยอะ <laughs> สอยอีน้องสอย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 ก็มันงามอะอดใจไม่อยู่อะเลือกเฉพาะลูกงามงามลูกใหญ่ๆที่เหลือปล่อยให้มันโตก่อนดูสิมันแผ่กิ่งก้านสาขาเต็มไปบืดจอเนี้ยอยู่ติดกับรถเลยกลัวจะร่วงใส่รถไม่กล้าเก็บ ห้อยกระตองกระแตงกระตองกระแตง แสงจ้าตั้งแต่เช้าอะแสงเข้าตาพรแสบตามาก เนี่ยที่มองเห็นไกลๆตรงโน้นคือดอกหางนกยูง ที่พรพาไปไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆนั่นแหละ ข้างๆนี้ก็จะเป็นดอก ตะแบก ตะแบกบานแล้วร่วงสีม่วง ไอ้นี้ออกล้าหลังเขาเนาะตะแบกส่วนในสายพันธุ์ ใกล้เคียงกันเนี่ยเขาออกกันหมดละ มันเยอะจริงๆแต่ละปีต้นนี้เนี่ยโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยไม่มีการรดน้ำไม่มีการใส่ปุ๋ย ปล่อยก็อย่างนั้นแหละ อีกต้นหนึ่งไม่ค่อยเป็นเนาะอีกต้นหนึ่งอยู่ด้านซ้ายต้นนี้จะอยู่ด้านขวา หรือว่าต้นโน้นแสงมันน้อยกว่าก็ไม่รู้เนาะต้นนี้มันโดนแสงมากกว่า เวลาอาทิตย์ส่องมาเนี่ยพระอาทิตย์ส่องมาจะได้ต้นนี้เยอะกว่า ต้นที่อยู่ด้านซ้ายมืออาคารมันจะบัง ก็เลยไม่ค่อย ได้แสงเท่าไหร่ แถมมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอีก ต้นไม้ถ้าเขาไม่ได้รับการ สังเคราะห์แสง เขาจะไม่ติดผลติดดอกก็ดอกก็จะร่วง พรสังเกตอย่างน้อยหน่าของพร ตรงเนี้ยข้างบ้านเนี้ย เมื่อก่อนที่ยังไม่ตัดต้นไม้ใหญ่ออกเนาะเขาไม่ค่อยติดอ่ะ จะติดอีกกิ่งหนึ่งกิ่งขวามือกิ่งซ้ายมือจะไม่ค่อยติด ดูสิ เต็มไปหมดเลยอะ ห้อยต่องแต่งต่องแต่งต่องแต่งทุกกิ่งทุกยอด แล้วลูกใหญ่ด้วยนะลูกสวยอะ แจ่ม ก่อนจะทำมันทุกเมนูเลยคอยดู กินไส้หายอยากเลยอะดูแสงมันเข้าตา นี่ขนาดเช้าๆนะเช้ากว่านี้ก็เปียกอะ ไปเก็บไม่ได้เดี๋ยวน้ำฝนที่มันติดอยู่ตาม ใบตามไอ้กิ่งกระท้อนน่ะมันเข้าตา โอเคนะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจกระท้อนบ้านข่อยลูกใหญ่ๆเนื้อฟูๆนุ่มๆมาได้ค่ะ นี่กระท้อนที่เราไปเก็บมาลูกใหญ่ๆเดี๋ยวจะทำแกงกระท้อนเด้อ ดูดิดูดิ เลือกลูกที่เขียวๆอะจะเอาทำแกงกระท้อน ที่เหลืองๆก็จะทำกระท้อนแช่อิ่มบ้าง เอาทำกระท้อนทรงเครื่องบ้าง แล้วแต่เนาะตำกระท้อนก็ได้ ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ กระท้อนหรือว่าบักต้องเนาะ ทางพี่น้องอีสานเราจะเรียกว่าบักต้อง งามมากเสียดายอะร่วงจะหมดต้นอยู่ละ เราไม่สบายซะหลายวันไม่ได้ออกไปดูเลยอะ เมื่อวานพอเดินไปจะไปไลฟ์สดตรงสนามเด็กเล่นเนาะ พอเดินไปเอ้าตายแล้วกระท้อนร่วงเต็ม เมื่อคืนฝนตกหนักอีกลมก็แรง ร่วงเต็มเลยค่ะ <laughs> พอเดินออกไป เมื่อกี้โอ้โหเต็มไปหมดเลย น้องก็บอกเขาขอได้ไหมบอกเอาเลยเก็บเอาเลย เนี่ยดูสิลูกใหญ่ๆงามๆวันเก็บแบบรีบอะ จอดไว้หลายบ้านเนาะบอกว่าจะไปเก็บกระท้อน ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนด้วยแต่ก็อยากไป เก็บด้วยแหละ ตั้งใจจะเก็บตั้งแต่เมื่อวานฝนมันตกเลยไม่ได้เก็บ งามไหมเอ่ยงามไหมเอ่ย ลูกเนี้ย เอาทำส่งเครื่องเนาะเราจะแช่ไอ้น้ำเปรี้ยวน้ำฝาดมันออกก่อนแช่น้ำปูนไว้ ปอกให้เรียบร้อยแล้วก็แช่ หมายถึงแช่น้ำปูนนั่นแหละ ส่วนที่เราจะแกงเราต้องเอาไปต้มก่อน ต้มให้เนื้อก็สุก แล้วก็เอามาปอกเพื่อจะทำแกง มาเด้อมาเด้อใครอยากกินบักต้องมาโลดมาโลดบ้านค่อยมีเพียบถึงแม้จะร่วงไปเยอะแต่เหลือข้างบนต้นอีกเยอะ มานะคะทุกคนมากินบักต้องกัน ตำก็อร่อยนะขอบอก ตำกระท้อนหรือว่าบักต้องหรือจะทำเป็น แช่อิ่มก็ได้แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ สวยไหมสวยไหมสวยไหมผิวนางงามมากอ่ะ อันนี้เราแบบปลูกธรรมชาติให้เทวดาเลี้ยง 100% ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่อะไรเลย แต่ต้นเขาอายุเยอะแล้วอ่ะแผ่กิ่งก้านสาขาเต็มไปหมด โอเคค่ะไม่ฝอยละ บ๊ายบาย